จ้ามาดามอลาสก้ามามาพี่น้อง มาตำหอยแครงนะพี่น้อง ตำหอยแครงเนาะพี่ หอยแครงนะพี่น้อง หอยแครง เอามาใส่กันเลยนะพี่น้อง หอยแครง ตำมะฮูใส่หอยแครงนะพี่น้อง เอามาใส่กันเลย คนนะพี่น้อง เพราะว่าเขาตำแล้วได้บักฮุ้งนี่พี่น้อง เสร็จแล้วนะพี่น้องนี่ ตำหอยแครงนะพี่น้องนี่ เบิ่งเลยนี่พี่น้อง ตำหอยแครง ตำหอยแครงนะพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องเปิดคลิปเป็นทางการเด้อพี่น้อง มามาพี่น้องมากินตำหอยแครงนะเบิ้ง ตำหอยแครงนะพี่น้อง วันได้ไปเก็บหอยแครงมาพี่น้อง มาเด้อมาเด้อคืองั้นหมองเก้าพี่น้องไปใส่บ่ได้มาจ้าพี่น้องมากินกันเลยนะพี่น้อง เบิ้งบักหอยแครง ตำหอยแครงนะพี่น้อง สุขสันต์วันแม่เด้อพี่น้อง อันลืมไปลูกสาวซื้อดอกไม้มาให้มากราบแม่เด้อจ้ามาอวยพรให้แม่เด้อ ว่าสิให้เฮ็ดให้มันบ่แดดเด้อพี่น้องว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งแต่โดนแล้วเหรอ สบาย พี่น้อง เห็นบ่ พี่น้อง ตำหอยแครงนะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ขอให้แม่สุขคนมีความสุขนะพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงบ้านสุขคนนะพี่น้อง คลิปนี้ใส่มะเขือเทศดิบนะพี่น้อง เพราะว่ามะเขือเทศสุกถ้าได้มา ยายล้ำกับน้องกิวไปเก็บอยู่ได้พี่น้อง เก็บมะเขือเทศท่านได้เดินทางมาอยู่พี่น้องเอ้ย ขอให้แฟนคลับทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องปีนี้วันแม่ กินในส่วนผักอีกคือเก่าเลยพี่น้อง หวานหวานพี่น้อง หอยแครงมันแกะง่ายนะพี่น้อง มันอ้าเอง แซ่บหลายพี่น้อง หอยแครงหน่วยใหญ่ๆ เลยพี่น้อง หอยแครงมันหวานนะพี่น้อง ตำถาดทะเลนะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง อยู่เฮือนหม่องเก่าแล้ว ไปไสบ่ได้ มะเขือเทศนะพี่น้อง เต็มๆ มากพี่น้อง มาเลยเด้อพี่น้อง หอยแครง อร่อยเลย เบิ่ง ว้า มันบ่ง่ายพี่น้อง เนี่ยมันหวานๆ เด้อพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยว คันผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ